เกิดการแซงกันเกิดขึ้นแล้วนะทุกคน ไอตัวร้าย โอ้ ตั้งลำเตรียมถอยค่ะ ทางนี้ไปก่อน ร้ายจริงๆ <laughs> เอาไงเนี่ยสองคนนี้เนี่ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
ไปแล้ว อ๋ออ๋อ
เอ๊ ก่อนเว้ย
ใครจะได้ก่อนเด็กได้ก่อนนี่ ปาด ใครอยู่ข้างบนเนาะ โอ้ได้ที่ดีเนาะน้ำมิม
มามาหลังนี่อยากแซงเขานิสัยเสีย รถบริษัทดินด่วนนิสัยเสียมากเลยมาหลังอยากแซงเขาในบ่อย น่าเกลียดวะ มึงนั่นแหละ บ่หลัง เอาจากไหนมาพูด แต่โดนแซงคาลำอีกหรอก เล่นกับใครไม่เล่น
โดนแซงกี่เที่ยวแล้ว
ใคร
เตียงฮะ
ไม่โดนเลยเหรอ
อ้าวเหรอ วันนี้นายยังไม่โดน โอ้ ความแรงไม่เท่าไหร่ความซ่ายืนหนึ่งใช่ไหม
เก๋าเว้ย
จะทันฝนไหมเนี่ย ผู้รับเหมาฮะ ฝนดินหรอ ผู้รับเหมาได้ใหญ่ ดู ฟ้ามืดรอบทิศทางเลย พี่ตาลว่าไง พี่ตาลว่าไง
เดี๋ยวไปสายสองเลย
อยากได้ยินเสียงลั่นๆอ่ะ จัดให้หน่อยสิ โอ้ ไม่ได้เอาลูกบอลมาฝากไว้รุ่นเนาะ ซ้ายบ้างซ้ายบ้างไปเลย ไอ้ยะ อย่าง อะไรอะ ไทยไหมครับ
อืม
เป็นว่าทันเที่ยวนี้ไหมเนี่ย ฝนอะ
ไม่ทัน
ป๊าด ฟ้ามืดมาแล้วไปเทตรงไหนนี่ ใส่ร่างไปเลย
มันน่าดีมันขึ้นไกลๆเนาะเดียว
เอฟ ซี ตัวน้อย
เป็นตกมามั่งนี่
แน่ใจ
มันอ้อมเลยเหรอดูอ่ะ นี่ไม่มี
เออจะฝั่งดูจากฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ ฝั่งเนี้ยฟ้ามืด อันนี้ยิ่งจะมืด
อืม อะไร
รถพี่ตาลอะกระทัดรัดดีเนาะ
ตรงไหน
<laughs> ไม่รู้อะรู้สึกแบบ คือความรู้สึกมองมองคันอื่นแล้วมามองของพี่ตาลไง รู้สึกว่าคันมันเล็ก ปุ๊กปิ๊ก อืม อย่างนี้ จะแซงใครอีกไหมนี่ <laughs> โอ้ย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 
แต่ใครเมื่อกี้เป็นคิวเขาที่หรอ
อ๋อเหรอ
ดินวะ
เมื่อกี้คันไหนวะที่ขึ้นไม่ไหว
คันสีขาวไม่มา
อีกคันหนึ่งใช่ไหม อุ้ยไปเทไหนทำไมนานจัง
สายที่โซ
ไม่รู้จักหรอกว่าอยู่ตรงไหน
ทางไปบ้านเกียว ถ้าแกเก่านะเก่าทางนะ
รู้จักแกโทรหนึ่งก็บุญแล้ว โอ้ยโอ้ย
แต่ว่า
กับรถอ่ะ จะขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ทัน
เอ้ยเบาได้เบา
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ทำไงก่อน <laughs>